สำนักข่าวไทยเกาะติดกรณีหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีที่หนีออกจากบ้านตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วก็ส่งข้อความเสียงผ่านเว็บไซต์ กูเกิล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เพื่อขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงา ตามหาครอบครัวที่พลัดพรากกันมานานถึง สิบห้า ปี วันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เขาได้เจอหน้าครอบครัวนะครับ ติดตามจากคุณออนปวีวงศ์วชิราครับ
น้ำตาแห่งความดีใจของอ้ำหลั่งไหลทันทีที่ได้เจอหน้าและกลับเข้าสู่อ้อมกอดของพ่อและครอบครัวหลังพลัดพรากกันนาน สิบห้า ปี แต่เศร้าใจที่ครั้งนี้ไม่ได้พบหน้าย่าที่เคยอบรมเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก เพราะย่าเสียชีวิตไปแล้ว รูปถ่ายใบนี้เป็นหลักฐานสิ่งเดียวที่ทำให้เจอครอบครัว เพราะอ้ำจำชื่อสกุลและอายุตนเองไม่ได้ ไม่มีบัตรประชาชนรู้แค่ว่าพ่อชื่อบุญธรรมเป็นคนขับรถเมล์แม่ชื่อแมว บ้านอยู่ริมทางรถไฟ แม้อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ใช้ กูเกิล แปลคำพูดเป็นตัวอักษร ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงา ที่สุดก็ตามพ่อเจอ อ้ำหนีออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดขวบ ไปเร่ร่อนขอทานแถวสนามหลวง ขอข้าววัดกินและอาศัยใต้สะพานลอย ขณะนี้ทำงานรับจ้างที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยากกลับบ้านแต่จำบ้านไม่ได้ เคยไปแจ้งความถึงสามครั้ง แต่ตำรวจหาว่ากุเรื่อง ตลอด สิบห้า ปีชีวิตลำบาก เคยถูกชักชวนให้ไปค้ายาเสพติด แต่เมื่อนึกถึงคำสอนของย่าก็ฉุกคิด และอยากขอโทษที่หนีไป
ผมอยากจะขอโทษย่าที่ผมหนีออกจากบ้านไปวันนั้น ไม่ได้ดูแลย่าต่อ ที่ผมทำแบบนี้ผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้เลยจะขอเปลี่ยนชีวิตได้ผมอยาก กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ ก่อนที่ผมจะหนีออกไปอย่างนั้นนะ ถ้าจะหนีออกจากบ้านครับ ผมขอบอกเลยครับ อย่าเลยครับ เพราะชีวิตภายนอกมันโหดร้ายกว่า ที่คิดไว้เยอะครับ ว่าต้องออกไปเผชิญชีวิต เป็นเด็กข้างถนน มัน ทรมานกว่าอยู่ กับครอบครัวเยอะครับ
ด้านพ่อบอกว่าแยกทางกับแม่ของอ้ำ เมื่อลูกหายคิดว่าอยู่บ้านของป้าจึงไม่ได้ติดตาม เมื่อเจอกันอีกครั้งอยากให้ลูกมาอยู่ด้วย ซึ่งอ้ำก็รับปาก กลุ่มงานตรวจเลือดชีวเคมีสถาบันนิติเวชวิทยาระบุ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แนะพ่อแม่ที่ลูกหายมาเก็บสารพันธุกรรมได้ เพื่อลดปัญหาการค้ามนุษย์ ที่ผ่านมาเก็บสารพันธุกรรมในเด็กเร่ร่อนตามสถานแรกรับต่างๆกว่า หกร้อย คนพบมีกลุ่มลักเด็กมาขอทานเพราะพันธุกรรมไม่ตรงกันเกือบ ยี่สิบ คน
เราต้องมีการตรวจสารพันธุกรรมนะครับเพื่อยืนยันนะครับว่าเขาไม่ใช่พ่อแม่ลูกกันจริงนะครับแล้วเด็กกลุ่มนี้นะครับที่ไม่ใช่พ่อแม่ที่ไม่ใช่ที่เป็นเด็กที่ ถูกนำมานั่งขอทานเป็นลูกใคร นะครับตรงนี้จะต้องมีกระบวนการติดตามคนหาอีกครั้งหนึ่งครับ
เวลาเด็กหายออกจากบ้านแล้วเนี่ยโอกาสในการเจอตัวเนี่ยมันยากขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเขาไปเจอคนไม่ดีไปเจอคนร้ายไปเจอคนที่หวังผลประโยชน์กับเขาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยก็ได้อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเป็นจุดที่พ่อแม่จะต้องตระหนักต่อสิ่งนี้แล้วก็ ทุกวันนี้เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเด็กที่ที่หายออกจากบ้านเนี่ยคือกลุ่มเด็กที่สมัครใจหนีออกจากบ้าน
สถิติเด็กหายตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงปัจจุบันมีเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน เป็นหญิงมากกว่าชายถึง สาม เท่า สอดคล้องกับจำนวนเด็กเร่ร่อนในไทยที่สูงขึ้นเกือบ สามหมื่น คน ส่วนใหญ่หนีออกจากบ้านเพราะปัญหาครอบครัว อ่อนปวีวงศ์วชิรา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน